นี่นี่ ฉันบอกแล้วใช่ไหมว่าผู้หญิงน่ะ ถึงมันจะหน้าตาดียังไง ถ้าไม่มีฝีมือไอ้เรื่องพวกนั้นน่ะ ก็ไม่มีวันไม่มีวันที่จะรั้งผัวไว้ได้หรอกนะ เสียงของแก้วดังขึ้นในบทสนทนาใต้ถุนศาลาหมู่บ้าน หญิงวัยกลางคน ผิวขาวจัดในชุดผ้าถุงลายดอกกำลังจิบกาแฟในยามบ่าย พร้อมกับสีหน้าระคนสะใจปนกับการเสียดสี ในวงล้อมของเพื่อนบ้านที่กำลังสนใจอย่างไม่มีใครนั้นกล้าที่จะพูดขัดเลย แม่ เอ็งน่ะพูดอย่างนี้หมายถึงใครกันล่ะนางแก้ว หญิงอีกคนนั้นถามขึ้น พร้อมกับรอยยิ้มที่กรุ้มกริ่ม จะใครกันล่ะ ถ้าไม่ใช่นางจินดาเพื่อนรักของฉันนะสิ แก้วนั้นตอบเสียงดัง คนอะไร คนอะไร ทั้งสวยทั้งเรียบร้อย แต่สุดท้ายน่ะ มันก็ถูกผัวทิ้งนั่นแหละ คิดดูสิ สงสารพี่กองทัพเขาเหมือนกันนะ อุตส่าห์มาแต่งงานกับนางจินดามัน โอ้ย แต่ว่าเมียกลับไม่มีอะไรดึงดูดผัวเลย แม่ฉันน่ะ นึกว่าพี่กองทัพน่ะนอกใจนางจินดาเสียอีกนะ ใช่ใช่ฉันน่ะได้ยินข่าวลือมาว่าพี่กองทัพนั่นแหละ แอบไปมีหญิงชาวกรุง เฮ้ย จะว่าไป ข่าวมันก็ข่าวนะนะ แต่ความจริงน่ะ ฉันนี่แหละได้ยินกับหูจากปากคนไกลตัว แก้วนั้นกระซิบด้วยเสียงต่ำแต่จงใจให้ทุกคนนั้นได้ยิน ปัญหาน่ะ มันก็คือยายจินดาน่ะ ไม่รู้จักหน้าที่ของเมียต่างหากล่ะ โดยเฉพาะไอ้เรื่องบนเตียงน่ะ เสียงหัวเราะคิกคักดังตามมา หญิงวัยกลางคนบางคนถึงกับเอามือป้องปาก ทั้งตกใจและสะใจในเวลาเดียวกัน ตายจริง สวยไปก็เท่านั้นแหละเนอะ ถ้าเรื่องสำคัญดันใช้การไม่ได้ ก็ใช่นะสิ เมียเขาก็ไปเติมเต็มให้ ผัวก็ต้องไปหาที่อื่นนะสิ แก้วหัวเราะในลำคอเบาๆ ยักไหล่ราวกับไม่ยี่หระ พูดแล้วก็สงสารมันน่ะ ฉันกับนางจินดาน่ะ ก็สนิทกันจะตาย ไปมาหาสู่กันตลอด แต่ฉันน่ะ ก็อดพูดเรื่องนี้ไม่ได้หรอกนะ เพราะเรื่องเนี้ยมันสอนใจผู้หญิงทุกคนได้ดีเลยล่ะ ไม่มีใครรู้ว่ารอยยิ้มของแก้วนั้นซ่อนอะไรไว้ ไม่มีใครรู้ว่าความหวังดีที่เธออ้าง คือการตอกย้ำซ้ำเติมเพื่อนของตัวเองอย่างเลือดเย็นนั่นเอง แต่ในอีกมุมหนึ่งของบ้าน บ้านไม้หลังเล็กสะอาดเรียบร้อย ต้นมะลิบานขาวริมรั้วส่งกลิ่นหอมจางๆ หญิงสาวเจ้าของบ้าน จินดากำลังนั่งเย็บผ้าอยู่ใต้ชายคา ดวงตาเรียบร้อย จังหวะมือที่ขยับเข็มยังคงมั่นคง เธอนั้นไม่รู้เลยว่าชื่อของเธอนั้นถูกลอยละล่องอยู่ในอากาศปนไปกับคำหัวเราะเยาะ และไม่รู้เลยว่าแก้วเพื่อนรักผู้ที่เธอไว้ใจมากที่สุดกำลังใช้ชื่อของเธอเล่าเป็นนิทานสนุกปากให้กับคนทั้งหมู่บ้านฟังนั่นเอง เมื่อเสียงฝีเท้านั้นใกล้เข้ามา จินดาเงยหน้าขึ้น พร้อมกับรอยยิ้มบางๆ อ้าวแก้ว มาแล้วหรอ จ้า มาเย็บผ้าเล่นเป็นเพื่อนจินดาเหมือนเดิมนั่นแหละ แก้วนั้นส่งยิ้มกว้าง เดินเข้ามานั่งข้างเพื่อนรักอย่างไม่มีพิรุธ เออ จินดา เมื่อเช้าน่ะ ฉันเข้าไปในตลาดมา คนยังชมอยู่เลยนะ ว่าจินดาน่ะเย็บผ้าลายสวยไม่เปลี่ยนเลยล่ะ งั้นเหรอจ๊ะ จินดาหัวเราะเบาๆ ดวงตาเปล่งประกายอบอุ่น ฉันก็ดีใจขึ้นมาหน่อย ยังมีคนชื่นชมเราอยู่ แก้วพยักหน้า ส่งยิ้มให้เหมือนเดิม แต่ในใจนั้นกลับรู้ดีว่าสิ่งที่พูดออกไปที่ศาลาหมู่บ้านเมื่อครู่นั้น ไม่มีแม้แต่คำเดียวที่จินดานั้นเคยได้ยิน เสียงจักจั่นยามบ่ายคล้ายจะหลอมรวมเป็นเสียงเข็มปักผ้าที่ลอดผ่านผืนผ้าไปมาอย่างแผ่วเบา ใต้ชายคาหน้าบ้าน จินดากับแก้วยังคงนั่งเคียงข้างกัน หญิงสาวทั้งสองต่างมีผืนผ้าในมือของตัวเอง สีหน้ายามทำงานนั้นดูสงบ ไม่ได้บ่งบอกถึงความปั่นป่วนที่ซ่อนอยู่ภายในใจเลยสักนิด เออ จิน เสียงของแก้วนั้นดังขึ้นเบาๆ ขณะที่ยังจ้องอยู่ที่เข็มในมือ ฉันถามอะไรแกหน่อยได้ไหมล่ะ จินดาเงยหน้าขึ้นมานิดหนึ่ง ดวงตาเรียวหวานที่ดูเศร้าๆ สบตากับเพื่อนรักด้วยรอยยิ้มที่จางๆ มีอะไรหรอแก้ว แก้วทำเป็นลังเลเล็กน้อย ก่อนที่จะถามด้วยเสียงอ่อนลง คือว่าแกกับพี่กองทัพเลิกกันจริงๆหรอ คำถามนั้นราวกับเข็มที่ปักเข้าไปในอก ไม่ใช่แค่ผ้า จินดานิ่งไปครู่หนึ่ง ก่อนที่จะพยักหน้าเบาๆ พร้อมกับเสียงถอนหายใจที่แทบไม่ได้ยิน อืม จริงๆ นั่นแหละ เลิกกันจริงๆ พี่กองทัพเขาไปหาผู้หญิงคนนั้นที่เมืองกรุงแล้วล่ะ ผู้หญิงคนนั้น แก้วนั้นทวนเสียงแผ่ว แต่ในแววตานั้นกลับมีแววซ่อนยิ้มที่มุมปากเล็กๆ อย่างแนบเนียน ใช่ ตอนที่พี่กองทัพไปทำงานที่เมืองกรุงน่ะ จินดายิ้มบางๆ ดวงตาฉ่ำชื้น เขาก็เริ่มเปลี่ยนไป แรกๆ ก็บอกว่างานยุ่ง ไม่มีเวลาโทรกลับมา พอฉันถามมากเข้าก็เริ่มหงุดหงิดใส่ จนวันหนึ่งเขากลับมาอย่างที่แก้วเห็นนั่นแหละ แล้วก็บอกฉันตรงๆ ว่าเขามีคนอื่น แล้วก็ขอเลิกกับฉัน แก้ววางเข็มในมือลง ลูบมือจินดาเพื่อนรักเบาๆ อย่างแสร้งเห็นใจ โธ่เอ้ย จินดา แกน่ะไม่ผิดเลยนะ แกอย่าร้องไห้สิ แกรู้ไหมว่าแกน่ะทั้งสวยทั้งเรียบร้อย แกดีกว่าใครตั้งเยอะแยะ อีกไม่นานก็คงมีคนดีๆเข้ามาดูแลแกแน่ จินดานั้นส่งยิ้มบางๆ พลางกับส่ายหัวเบาๆ ฉันไม่กล้าคิดเรื่องแบบนั้นหรอกในตอนนี้ ตอนนี้แค่ทำใจให้ไหวก็พอแล้วล่ะ บรรยากาศเงียบลงชั่วครู่ ก่อนที่แก้วจะพูดขึ้นมาอีกครั้ง ด้วยน้ำเสียงที่ดูเหมือนลังเล เออ จิน คือว่าฉันมีเรื่องหนึ่งที่ไม่รู้ว่าควรจะบอกแกดีไหม แต่ฉันว่าแกก็ควรรู้นะ จินดาหันมามองเพื่อน รอฟังโดยไม่พูดอะไร คือว่าช่วงนี้ในหมู่บ้านน่ะ ฉันแอบได้ยินเขาพูดกันเยอะเลยล่ะ เรื่องที่แกเลิกกับพี่กองทัพน่ะ แก้วกลืนน้ำลายเล็กน้อย ก่อนที่จะทำเสียงเบาลง คืออย่างนี้ บางคนน่ะ เขาก็ว่ากันว่าเหตุผลมันไม่ใช่เพราะผู้หญิงที่เมืองกรุง แต่เพราะว่าเธอ เพราะฉันอะไรหรอ จินดาถามด้วยเสียงแผ่ว คิ้วเริ่มขมวด แก้วทำหน้าเหมือนอึดอัดใจ เขาว่าแกน่ะไม่ดีเรื่องบนเตียงนะสิจิน แก้วรีบพูดต่อรัวๆ แต่ฟังฉันก่อนนะ ฉันน่ะพยายามเถียงให้แกแล้วจริงๆ ฉันบอกไปว่าแกเป็นคนน่ารักเรียบร้อย ดูแลบ้านเรือนดีแค่ไหน แต่พวกนั้นก็ไม่เชื่อ จินดาเบิกตากว้าง สีหน้าซีดเล็กน้อย เขาพูดกันแบบนั้นเลยเหรอแก้ว อืม ก็ใช่นะสิ ฉันไม่อยากให้แกเสียใจ แต่ก็ไม่อยากให้แกไม่รู้ แล้วโดนแทงข้างหลังไปมากกว่านี้อ่ะ แก้วนั้นจับมือเธอแน่น แต่แกก็อย่าไปใส่ใจคนพวกนั้นเลยนะจิน คนในหมู่บ้านมันก็พูดกันไปเรื่อยนั่นแหละ แต่ว่าฉันน่ะอยู่ข้างแกเสมอนะ จินดายิ้มบางๆ แม้จะยังมีแววสั่นไหวอยู่ในใจ ขอบใจมากนะแก้ว ฉันโชคดีมากที่ยังมีแกเป็นเพื่อนอยู่ข้างๆ ได้เสมอเลยล่ะเพื่อนรัก แกอะไม่ต้องไปสนใจหรอก แก้วยิ้มให้เธออย่างอ่อนโยน โดยที่จินดานั้นไม่รู้เลยว่าคำพูดพวกนั้นทั้งหมดนั้นมันเริ่มต้นจากปากของใคร จิน จิน แกตื่นหรือยังน่ะ เสียงเรียกดังมาจากหน้าบ้านไม้หลังเล็กตั้งแต่เช้าตรู่ก่อนที่จะตามมาด้วยเสียงเคาะรัวราวกับจะพังประตู จินดาเปิดประตูออกอย่างงัวเงีย มีอะไรหรือเปล่าแก้ว ตอนนี้ยังไม่7 โมงเลยนะเนี่ย ไปตลาดกับฉันหน่อยสิ แก้วว่าอย่างร้อนรน ดวงตาเปล่งประกายตื่นเต้น คือว่าวันเนี้ยเขาว่ากันว่ามีพ่อค้าชาวกรุงเอาเครื่องสำอางแบรนด์ดังมาขายที่ตลาดเลยล่ะ ถ้าแกไม่ไปตอนนี้เดี๋ยวของดีก็หมดก่อนหรอกอย่า เครื่องสำอางหรอ จินดาทวนคำ หัวเราะเบาๆ ฉันไม่ค่อยได้แต่งหน้านะสิ เฮ้ย แต่แกก็ควรเริ่มมีได้แล้วนะจิน แก้วนั้นยิ้มหวาน พูดเสียงกลั้วหัวเราะ ถึงจะไม่มีผัวน่ะ ก็ต้องสวยไว้ก่อน คำพูดของเพื่อนรักแฝงแววเสียดแทงเล็กๆ แต่จินดาก็หัวเราะกลบความเจ็บไว้ ก็ได้ก็ได้ ถ้าอย่างนั้นรอฉันแต่งตัวแป๊บนึงนะ ไม่นานนัก ทั้งคู่ก็เดินไปที่ตลาดตอนเช้าของหมู่บ้าน ที่เต็มไปด้วยเสียงพูดคุยและกลิ่นของอาหารสด แก้วเดินนำด้วยท่าทางกระฉับกระเฉง ทันทีที่เห็นร้านเครื่องสำอางสีสันสดใส ตั้งอยู่ที่ริมทางเดิน เธอก็รีบตรงเข้าไปในทันที จิน เร็วๆสิ นั่นไง นี่ ร้านนี้แหละ แก้วนั้นชี้ให้เพื่อนดูอย่างตื่นเต้น หลังจากที่ทั้งสองเลือกซื้อเครื่องสำอางเสร็จเรียบร้อย และกำลังจะเดินกลับบ้าน จินดาก็เดินเซไปเล็กน้อย เมื่อเธอนั้นเดินชนเข้ากับใครบางคนเข้าเต็มแรง โอ๊ย ขอโทษค่ะ ฉันไม่ได้ดูทางเอง ขอโทษเหมือนกันนะครับ ผมก็ไม่ได้ดูทางเหมือนกัน เสียงของชายหนุ่มคนหนึ่งก็ดังขึ้น ใบหน้าที่คมคาย ผิวที่ขาวสะอาด แต่งกายเรียบร้อย แววตาของเขานั้นเมื่อมองสบตากับจินดา ก็เต็มไปด้วยความประหลาดใจ และอะไรบางอย่างที่ลึกซึ้งกว่านั้น เครื่องสำอางของคุณมันตกไปขวดหนึ่ง ผมขอชดใช้ให้นะครับ เขายื่นธนบัตรใบใหญ่ให้กับเธอทันที เออไม่เป็นไรจ้ะ ไม่เป็นไรเลยจ้ะ จินดานั้นยกมือปฏิเสธ ฉันก็เดินชนคุณเหมือนกัน มันคือความผิดของเราทั้งคู่ เพราะฉะนั้นไม่เป็นไรเลยนะจ๊ะ กันยิ้มบางๆ หัวเราะในลำคอ ผู้หญิงสมัยนี้ไม่ค่อยพูดแบบคุณแล้วนะครับ จินดายิ้มตอบเบาๆ แก้มขึ้นสีจางๆด้วยความเขิน ก่อนที่จะหันไปหยิบของที่เหลืออยู่บนพื้น แก้วที่ยืนมองอยู่ห่างๆ ขมวดคิ้วนิดๆ เมื่อเห็นชายหนุ่มตรงหน้า ใบหน้าที่หล่อเหลาเกินกว่าที่เธอนั้นคาดหวังไว้ แววตาที่คมกริบและบุคลิกนั้น ใช่เลย เขาต้องเป็นชาวกรุงแท้ๆ ที่มาพร้อมกับกลิ่นหอมของความมั่งคั่ง อ้าว กัน กลับมาจากเมืองกรุงเมื่อไรล่ะลูก ชายหนุ่มนั้นหันไปยิ้ม ครับป้า เพิ่งกลับมาถึงครับ ผมแวะมาช่วยดูร้านให้พ่อกับแม่ครับช่วงนี้ แก้วนั้นตาโต หันมามองจินดาอย่างมีเลสไนย นี่แก นี่คงเป็นพี่กัน ลูกชายเจ้าของโรงสีนะสิ จินดานั้นไม่พูดอะไร ในขณะที่จินดายังคงเก็บของด้วยสีหน้าที่เรียบสงบ กันก็จ้องเธออย่างไม่ละสายตา ราวกับผู้หญิงตรงหน้ามีแรงดึงดูดอะไรบางอย่างที่ทำให้เขานั้นไม่อาจละสายตาได้ คุณชื่ออะไรหรอครับ เขาถามขึ้นในที่สุด ฉันชื่อจินดาจ้ะ เธอนั้นตอบเรียบๆ ชื่อเพราะจังเลยนะครับ เหมาะกับคุณมากเลย เขานั้นยิ้มให้ แล้วก็เอื้อมมือมาช่วยถือถุงให้อย่างสุภาพ ดวงตาของแก้วจับจ้องทุกอย่างอยู่อย่างเงียบๆ ภายใต้รอยยิ้มบางๆ ที่เริ่มแข็งค้าง เธอนั้นรู้ทันทีว่าเธอไม่ได้สนใจเครื่องสำอางอีกต่อไปแล้ว แต่สนใจกัน ลูกชายของเจ้าของโรงสีมากกว่า หลังจากเหตุการณ์ในตลาดวันนั้น จินดาก็กลับบ้านมาพร้อมกับรอยยิ้มบางๆ ที่แม้จะไม่ได้พูดอะไร แต่แก้วที่เดินอยู่ข้างๆนั้นก็เห็นชัดจนเต็มตา แก้วนั่งอยู่ในครัวบ้านของตัวเอง คิ้วขมวด มือกวนแกง แต่ตานั้นกลับเหม่อลอย กันหล่อขนาดนั้น รวยด้วย พูดเพราะอีก แล้วจะปล่อยให้เยจินได้ไปง่ายๆอย่างนั้นหรือ ไม่ได้ แก้วในวัยที่ไม่ใช่สาวแล้ว ยิ่งรู้สึกว่าถ้าไม่รีบคว้าโอกาสนี้ไว้ คนอย่างเธออาจจะไม่มีโอกาสนั้นอีกเลย วันถัดมา กันมาที่ร้านพ่อของเขา โรงสีใหญ่ประจำหมู่บ้าน พอว่างเขาก็เดินไปที่ตลาดอีกครั้ง แน่นอนว่าไม่ได้มาซื้อของ แต่มาเพราะหวังที่จะได้เจอจินดาอีกนั่นเอง และเหมือนว่าโชคชะตานั้นก็จะเปิดทางให้กับพวกเขาเสียเหลือเกิน อ้าว คุณจิน คุณจินดา บังเอิญจังเลยนะครับ กันพูดด้วยรอยยิ้มที่เห็นแล้วหัวใจของผู้หญิงแทบจะละลาย จินดานั้นยิ้มเขิน จ้าบังเอิญจริงๆเลยนะจ๊ะ คือว่าผมว่าจะไปกินกาแฟร้านป้ารำพึง ไม่ทราบว่า อ๋อ พอดีฉันก็จะไปร้านนั้นพอดีเลยนะจ๊ะ จินดารีบตอบ ทั้งที่ก่อนหน้านั้นไม่ได้ตั้งใจจะไปเลยสักนิด สองคนจึงเดินไปด้วยกัน พูดคุยกันเบาๆ สายตาของกันมองจินดาเหมือนโลกทั้งใบนั้นหายไป และจินดาก็เริ่มยิ้มมากขึ้น หัวใจของเธอนั้นเต้นแรงในแบบที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อนนั่นเอง แต่ในอีกมุมหนึ่งของตลาด แก้วยืนอยู่ตรงหัวมุมซอย มือถือถุงผักแน่นเหมือนจะบีบให้แหลกคามือ สายตาของเธอไม่ละจากทั้งสองคนเลยแม้แต่นิดเดียว รอยยิ้มหวานของจินดา เสียงหัวเราะของกัน มันเหมือนมีดที่กรีดหัวใจของเธอ แก้วเม้มปากแน่น พึมพำกับตัวเองเบาๆ ผู้ชายคนนี้ ฉันเคยเห็นมาก่อนแกอีกนะนางจิน ฉันต้องได้สิ กันเริ่มไปมาหาสู่จินดาบ่อยขึ้น ตอนแรกก็แค่ทักทายบังเอิญเจอ ต่อมาก็กลายเป็นตั้งใจแวะมา และตอนนี้ก็ถึงขั้นนั่งกินข้าวใต้ต้นมะลิ หน้าบ้านของจินดาเกือบทุกเย็น จินดาเองก็ดูเหมือนจะเริ่มเปิดใจให้กับเขาทีละนิด แม้สีหน้าจะยังเจือด้วยความกลัว กลัวว่าจะหวังแล้วพังเหมือนครั้งก่อน แต่ใจของเธอก็เริ่มอ่อนลงทุกครั้งที่ได้สบตากับกัน จินดา เธอเป็นผู้หญิงที่อบอุ่น นิ่ง แล้วก็เรียบร้อย นานมากแล้วนะ ที่ผมไม่ได้รู้สึกสบายใจขนาดนี้ เวลาที่อยู่กับใครสักคนน่ะ เขาเคยพูดประโยคนั้นออกมาแบบไม่ต้องแต่งเติมหรือเสแสร้งใดๆ แต่ในมุมหนึ่งของหมู่บ้าน ขณะที่รักกำลังเริ่มงอกงาม ไฟริษยาก็กำลังคุกรุ่นเช่นเดียวกัน แก้วยืนอยู่ข้างรั้วบ้านของตัวเอง ฟังกลุ่มแม่บ้านข้างบ้านนั้นเมาส์กันเสียงแจ๋ว โธ่ไอ้กันน่ะ มาหานางจินดาอีกแล้วนะเห็นไหมล่ะ นางจินดานี่มันโชคดีจริงๆ ได้พ่อหนุ่มชาวกรุงแถมมันรวยอีกต่างหากนะ เฮ้ย แต่เอ็งน่ะคิดเหรอว่าแม่อย่างคุณนายโสภาน่ะจะยอมให้ลูกชายไปเอาผู้หญิงที่เคยมีผัวมาแล้วน่ะ เออเออเออก็จริงนะสิ ฉันน่ะได้ยินมาว่าคุณนายโสภาน่ะเรื่องเยอะจะตาย เด็ดขาดสุดๆด้วยล่ะ แก้วยืนฟังนิ่ง แต่หัวใจกลับเต้นแรง และในวินาทีนั้น แผนชั่วก็ผุดขึ้นในหัวแบบฉับพลัน เช้าวันต่อมา แก้วตื่นตั้งแต่ไก่โห่ แต่งตัวเต็มยศ ผ้าถุงใหม่สีหวาน เครื่องประดับครบ รอยยิ้มเนียบ แล้วก็เดินดุ่มไปยังโรงสีของบ้านกัน ฉันมาซื้อข้าวนะจ๊ะ แก้วบอกกับคนงานก่อนที่จะเหลือบมองเห็นหญิงสูงวัยในชุดผ้าไหมเดินลงมาจากบ้าน คุณนายโสภานั่นเอง หญิงวัยกลางคนหน้าตาคมเข้ม มีราศีของคนเจ้าระเบียบและถือศักดิ์ศรีสูงจนจับต้องแทบไม่ได้ แก้วรีบยกมือไหว้อย่างนอบน้อม แล้วรีบเดินเข้าไปทำเสียงกลั้วหัวเราะ อุ๊ย คุณนายโสภาเองเหรอจ๊ะเนี่ย ได้ข่าวว่าจะมีลูกสะใภ้เร็วๆนี้เหรอจ๊ะ แม่บ้านเราก็ลือกันให้แซ่ดเลยนะจ๊ะ คุณนายโสภาหัวเราะเบาๆ แบบคนรักษาภาพลักษณ์ ยังไม่แน่ใจหรอกจ้ะ แล้วแต่ลูกชายเขาน่ะ แก้วยิ้มทันที หรี่ตามองเล็กน้อย ก่อนที่จะพูดเบาๆ แต่จงใจให้ได้ยินชัด อ๋อ คุณนายก็ยังไม่รู้หรอจ๊ะ ว่าว่าที่ลูกสะใภ้จินดาน่ะ เคยมีผัวมาแล้วนะจ๊ะ แก้วหัวเราะในลำคอ ฉันได้ยินมาว่าเลิกกันเพราะปัญหาบางอย่างเรื่องบนเตียงนะจ๊ะ เห็นว่าจินดาน่าจะไม่พร้อมมีลูกหรือยังไงนี่แหละจ๊ะ หญิงเจ้าระเบียบ แม่ผู้ยึดถือเกียรติวงศ์ตระกูล ไม่นิยมผู้หญิงที่เคยมีประวัติด่างพร้อย และเมื่อได้ยินเช่นนั้น แววตาของเธอก็แข็งกร้าวขึ้นมาในทันที รอจ๊ะ ขอบใจมากเลยนะจ๊ะที่เอามาเล่าสู่ฉันฟัง น้ำเสียงเย็นเฉียบจนแทบขนลุก แก้วยกยิ้มที่มุมปาก ยกมือไหว้อย่างอ่อนโยน ฉันก็แค่เป็นห่วงคุณนายนะจ๊ะ กลัวว่าจะไม่รู้ ถ้าอย่างนั้นฉันไปก่อนนะจ๊ะ พูดจบ เธอก็หันหลังเดินจากไปด้วยหัวใจที่เต้นแรง เต็มไปด้วยความพึงพอใจ เริ่มเดินเกมแล้วสินะยายจิน มาดูกันว่าใครจะได้เป็นเมียตัวจริงของพี่กัน เช้านี้ท้องฟ้าสดใสเป็นพิเศษ แสงแดดลอดผ่านกิ่งไม้ ทาบลงบนร่างของหญิงสาวที่ยืนรออยู่อย่างเงียบๆ หน้าบ้านไม้หลังใหญ่ของตระกูลเจ้าของโรงสี จินดานั้นยืนนิ่ง มือจับกระเป๋าสะพายไว้แน่น หัวใจเต้นแรงจนแทบได้ยินเสียงของตัวเอง ไม่ต้องกลัวนะจิน แม่พี่ใจดีอยู่แล้วล่ะ เสียงของกันดังขึ้นข้างๆ มือที่อุ่นๆของเขานั้นแตะเบาๆที่หลังมือเธอ จินดาพยักหน้าเบาๆ พยายามกลั้นหายใจให้มั่นคง และแล้วคุณนายโสภาก็เปิดประตูบ้านออกมา หญิงวัยกลางคนในชุดผ้าไหมที่เรียบหรู เดินลงมาด้วยท่าทางสง่างาม รอยยิ้มบนใบหน้านั้นไม่ได้อบอุ่นมากนัก แต่มารยาทนั้นก็ไร้ที่ติ แม่ครับ นี่จินดา คนที่ผมเล่าให้แม่ฟังไงครับ กันพูดพร้อมแนะนำ จินดายกมือไหว้อย่างนอบน้อม สวัสดีค่ะคุณนาย ขอบคุณที่ให้เกียรติดิฉันมาพบนะจ๊ะ คุณนายโสภามองหน้าเธออย่างนิ่งงัน ก่อนที่จะพยักหน้าเบาๆ แล้วเชิญเข้าบ้าน ไม่นานหลังจากที่นั่งจิบชาในห้องรับแขก เสียงคำถามก็ดังขึ้น โดยไม่มีการอ้อมค้อม จินดา เธอน่ะเคยมีสามีมาก่อนใช่ไหม จินดานั้นชะงัก หัวใจเหมือนจะหยุดเต้น เธอไม่คิดว่าเรื่องนี้จะถูกถามโดยตรงขนาดนี้ กันขยับตัวนิดหนึ่งเหมือนจะพูดแทรก แต่จินดานั้นยกมือเล็กน้อย ราวกับจะบอกว่าปล่อยให้เธอนั้นได้เป็นคนพูดอธิบายเอง ค่ะ เธอนั้นเสียงสั่นเล็กน้อย หนูเคยแต่งงานมาก่อน แต่ว่าถูกทิ้ง เพราะว่าเขาไปมีผู้หญิงคนใหม่ตอนที่ไปทำงานที่เมืองกรุงนะคะ แล้วปัญหาในชีวิตคู่น่ะ มีอะไรที่เธอปิดบังไหม คุณนายนั้นถามโดยตรง ราวกับกำลังชั่งใจ จินดาก้มหน้าลง น้ำตาไหลเงียบๆ ก่อนที่จะพูดด้วยเสียงแผ่ว คือว่าหนูถูกกล่าวหาว่าไม่มีค่าพอที่จะเป็นเมีย ไม่มีลูก แต่ก็มีคนพูดใส่ร้ายหนู เอาไปพูดให้คนอื่นเข้าใจผิด มือของกันนั้นกำแน่น แววตาเจ็บปวดเมื่อได้ฟัง ส่วนคุณนายโสภา เธอถอนหายใจยาว และวางมือเบาๆ บนหลังมือของจินดา เธอเข้มแข็งมากนะจินดา แม่ขอโทษที่เคยคิดลบกับเธอ เพียงเพราะคำพูดของคนอื่น จากวันนี้ไป เธอคือลูกสะใภ้ของแม่นะ จินดานั้นชะงัก ดวงตาเบิกกว้าง น้ำตาไหลพรากอย่างไม่ทันตั้งตัว กันยิ้มบางๆ และจับมือของเธอแน่นขึ้นกว่าเดิม แต่ยังไม่ทันที่จะได้พูดอะไรกันต่อ เสียงฝีเท้าก็ดังขึ้นนอกบ้าน ขอซื้อข้าวหน่อยจ้า อ้าว คุณนายอยู่ข้างในเหรอจ๊ะ เสียงคุ้นหูของแก้วดังขึ้น พร้อมกับรอยยิ้มหวานประดิษฐ์ แต่รอยยิ้มนั้นต้องค้างในทันที เมื่อคุณนายโสภานั้นลุกขึ้นยืน สบตากับเธออย่างเย็นชา ผู้หญิงคนนี้ยังไงล่ะ ที่มาพูดใส่ร้ายลูกสะใภ้ฉันเมื่อวานน่ะ น้ำเสียงของคุณนายแข็งราวกับเหล็กกล้า แก้วหน้าซีดเผือด ถอยหลังออกไปก้าวหนึ่ง ค่ะ คุณนายหมายความว่าอะไรล่ะจ๊ะ ก็เธอน่ะบอกฉันเองว่าจินดาเคยมีผัว มีปัญหาเรื่องบนเตียง เป็นหมันใช่ไหมล่ะ เสียงคุณนายนั้นดังขึ้นกว่าทุกครั้งในชีวิตของเธอ แก้วพูดไม่ออกหน้าซีดเหมือนคนที่ไม่มีเลือด สุดท้ายเธอก็ทรุดตัวลงกับพื้น รีบคลานเข้าไปกอดขาของจินดาผู้เป็นเพื่อนรัก จิน จินฉันขอโทษ ฉันแค่กลัวว่าจะไม่มีใครรักฉัน ฉันผิดไปแล้ว ฉันขอโทษจริงๆนะจิน แต่จินดากลับมองเพื่อนรักในอดีตด้วยสายตานิ่งๆ น้ำตาไหลแต่ไม่ใช่เพราะสงสาร แก้ว แก้วทำแบบนี้ได้ยังไง ฉันคงให้อภัยเธอไม่ได้จริงๆหรอกนะ เพราะเธอคือเพื่อนที่ฉันรักมากที่สุด แต่เธอกลับหักหลังฉันแบบนี้ กันหันไปพยักหน้าให้กับลูกน้องคนสนิท พาเธอออกไปเถอะครับ สองชายหนุ่มเดินเข้ามาพยุงแก้วออกไปอย่างสุภาพแต่เด็ดขาด แก้วหันกลับมามองทั้งน้ำตาและเสียใจ แต่สายตาของจินดาในตอนนั้นเย็นชาเกินที่จะย้อนคืน มิตรภาพที่เคยแน่นแฟ้น วันนี้จบลงด้วยคำว่าไม่ให้อภัยอีกแล้ว แก้วเสียเพื่อนที่ดีที่สุดไปด้วยมือของตัวเธอเอง และจินดาก็ได้รักใหม่ที่มาพร้อมกับคนที่เห็นค่าความเป็นเธอจริงๆ